สวัสดีครับวันนี้เรามางานตลาดบางแคภิรมย์เอ็กโป 20-7 กันยายนนะ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน แต่เรามาเนี่ย ก็
ร้านค้าด้านในนะครับอย่าโยงไฟ
มีฝั่งหนึ่ง
นะครับ
ไฟดับนะ
อย่าโยงไฟนะครับ
จะดับก็ช่างแม่งนะ
อย่าโยงไฟนะครับ
เราไปดูของกินดีกว่า
รอสักครู่เดียวนะครับตอนนี้ ทางไฟกำลังแก้ปัญหาให้อยู่นะครับ
อันนี้ก็จะเป็น ปูอัดนะซูชิ มีใครมากินก็มากินได้นะ อันนี้ปูอัดซูชินะ
แล้ววันนี้พี่น้องมาเดินเที่ยวงานนะครับ2 ซอย 3 ซอยแน่นขนาดนะครับก็ระวังทรัพย์สินมีค่าของท่านด้วยนะครับ
ก็น่ากินมาก แต่อีกฝั่งหนึ่งมันไฟดับนะ
กระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือ
มันก็ไม่เป็นไรชักมัน ร้านออกมาก็เป็น
ระวังด้วยนะครับ
ลูกชิ้นนะนี่ ลูกชิ้นไม้ละ10นี่ มาได้นะที่สวนบางแคภิรมย์นะ แม่ อันนี้ก็จะเป็นทาร์ตไข่5 บาทนะขนมก็มี โอ้แต่ว่าขนมนี่ มีเยอะนะนี่โอ้ เรียกไม่ถูกเลยโอ้มีเป็น10 อย่าง อ่ะจัดไปเดี๋ยวเราจะไปดูไอ้ข้างในดิเขามีเครื่องเล่นหรือเปล่า
ขอความร่วมมือร้านค้านะครับใจเย็นๆสักแป๊บเดียวนะครับตอนนี้ช่างไฟกำลังแก้ปัญหาให้อยู่นะครับ
นี่ ก็จะเป็น
อย่าโยงสายนะครับเห็นหลายร้านเตรียมสายแล้วอย่าโยงนะครับอย่าโยง
แกงเขียวหวานเนี่ย แกงเขียวหวานไม่แพงก็ 7-9 บาท
นะครับอย่าโยงนะครับตอนนี้เรากำลังแก้ปัญหาให้ท่านอยู่นะครับ
นี่ก็เดินเลยนะ อันนี้ก็เป็น น้ำลำไยนะ แล้วก็มีเฉาก๊วยด้วย อันนี้ก็จะเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นนะมาซื้อกันได้ นี่ งานมีวันที่28ถึงวันที่7กันยายนนะ ก็ คนก็ยังเยอะนะไฟดับข้างดึงเดี๋ยวคนก็ยังมากินอยู่ นะ นี่มาเป็นเนยกรอบถุงละ25 บาท นี่ฮะมากินกันได้ เนยกรอบอยู่ตรงนู้นนะฮะ
ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะครับร้านค้าร้านไหนที่ไฟดับนะครับ
ไปกินกันได้ อันนี้โอ้โหคนได้อย่างเยอะเลยผมก็ไม่รู้จะทำไง คือจอดรถไปข้างในนะเราต้องเดินเข้าไปข้างในไอ้ตรงที่มีเครื่องเล่นแหละครับ นี่ก็จะเป็นร้านยำนะ นี่ร้านยำ มากินกันได้นะไอ้ยำ20 บาทเอง ไม่แพง อันนี้จะเป็นขนมถังแตก ขนมถังแตกนี่น่ากินมาก บอกเลยโอ้โห อย่างเยอะ นี่ ขนมเบื้องก็มีนะ ผมบอกไว้ก่อน นี่ไม่ได้มาวันแรกนะ <laughs> มาวันที่2เนี่ยขนมเบื้อง นี่ มากินกันได้ นี่จะเป็น ร้านยำนะ60 บาท นี่ ยำอะไรต่างๆ เรามาวันที่2นะเราก็มาสดๆอย่างนี้แหละฮะ เป็นไงเราไม่รู้แต่ว่า เราก็จะถ่ายได้เท่าที่จะถ่ายนะนี่จะเป็น ปลาหมึกครับโอ้โห ราคาไม่แพงนะนี่ปลาหมึก
ใช่มันกินแมลงอ่ะ
นะ นี่เลย มางานนี่มีทุกอย่าง นะ นี่ก็ไปพ้น แมลงนะ สามอย่าง50 บาท นี่ มากินกันได้ นี่ปัญหาอะไร อีกข้างนึงยังไฟดับนะยังแก้ไม่ได้นะเรามาแล้วปุ๊บ ไฟดับต้องทำใจนะ ของกินก็มีทุกอย่างนะขนมนมเนยน้ำ หน้านี่ก็เป็นปังเวอร์นะ4 ชิ้น 100นี่มีทุกงาน นะ
สักครู่นะครับสักครู่นะครับ ร้านค้าร้านไหนที่ดับอยู่นะครับสักครู่นะครับ
นี่ใคร อยากมากิน
ตอนนี้ทีมช่างไฟกำลังแก้ปัญหาอยู่นะครับ
ของกินนะใครอยู่แถว บางคงบางแคนะอยู่ฝั่งธนนี่มาได้
อย่าลงสาย อย่าลงสายมานะครับอย่าโยงสายมานะครับ
นี่ อันต่อมานะยำหมูล้นนะนี่มาซื้อกันได้ เขาก็ทำไว้อยู่นะถึงไฟดับเดี๋ยวยังมีของกินนะ นี่จะเป็น ของทอดนะ10 บาท ไม่แพงนะปลาเส้นนักเก็ต น่องไก่มีหมด นะ นี่ อันต่อมาก็จะเป็น ร้านยำนะแต่เป็นยำแมงกะพรุนนะนี่3 ขีด 50นะมาซื้อกันได้แล้วก็น้ำมะพร้าว นี่มะพร้าวเขาก็มีสดๆอยู่ตรงนู้นนะมาซื้อกันได้ ต่อไปจะเป็นขนมนะ นี่ขนมเต็มไปหมดเลยไม่แพงชิ้นละ20 บาท นะ ต่อไปจะเป็นปลาหมึกนะ เนี่ยดูปลาหมึกนะโอ้โหน่ากินมาก นี่ปลาหมึกเพียบเลยนะโอ้โห ไม่แพงเลย20 บาท นี่ น่ากินมาก
ร้านค้านะครับที่ดับอยู่นะครับอย่าโยงสายนะครับอย่าโยงสายมาฝั่งตรงข้ามนะครับ
10 บาท 20 บาท นี่ มากิน กันได้ฮะ นี่เขากำลัง
อย่าโยงสายมาฝั่งตรงข้ามนะครับตอนนี้ช่างไฟกำลังแก้ปัญหาให้อยู่นะครับ
กวนขนมนะ โอ้โห นี่ก็เดิน
ใจเย็นๆแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียว
ไปเรื่อยๆนะโอ้ เอาไฟดับนี่เลิกถ่าย นี่ร้านไอ้กะละแมกะทิสดนะห่อละ20มาซื้อกันได้ขนมเขามีเยอะ ยาถ่ายนะ นี่มากินกันได้นะ นี่ไม่ต้องห่วงนะว่า ไอจะยังไงไฟดับเราก็ถ่ายนะ
ตอนนี้ขอความร่วมมือนะครับ
นี่
ขอความร่วมมือร้านค้านะครับช่วยลดหลอดไฟลงร้านละ2หลอดนะครับ
ชาวกล้วย
ร้านไหนที่มีเยอะก็สัก3หลอด4หลอดนะครับ
นี่
ประคองกันไปก่อนนะครับ ร้านไหนที่ไฟติดอยู่ตอนนี้นะครับ
นี่ เดินไปเรื่อยเราจะเป็นโซนที่เขา
ร้านไหนที่ไฟดับไฟติดอยู่ตอนนี้นะครับช่วยลดหลอดไฟลง นะครับร้านไหนที่มีหลายๆหลอดก็ขอสัก3หลอด4หลอดนะครับ ประคองไปก่อนนะครับประคองไปก่อน
ปลาเป้านะ
ช่วยกันเลยนะครับตอนนี้นะครับเห็นหลายร้านยังไม่ขยับ
มาเล่นกันได้นะปลาเป้าลูกโป่ง
ช่วยเบาลงก่อนนะครับ
มือไม่เซียน
ร้านละ2-3หลอดนะครับร้านไหนที่มีหลอดไฟเยอะๆนะครับ
มาเล่นกันได้
ช่วยกันนะครับลดเลยนะครับลดเลย
อันนี้จะเป็น
ก่อนที่มันจะดับหมดนะครับ
ปืน จุกน้ำปลานะ
พอดับหมดแล้วตกเลยนะครับท่านจะขายของไม่ได้เลยนะครับ
นี่ปืนจุกน้ำปลานะ
ช่วยกันดับลงก่อนนะครับตอนนี้ผมอยู่เนี่ย
นี่ มาเล่นกันได้นะงานนี้เขาก็มีนะ ขออนุญาตเดินนะครับนี่ อันนี้เราเลยโซนของกินแล้วเราก็มา อันเนี้ย มาโซนของเล่นกันแล้ว
เข้าหลักได้เลยมาเข้าหลักไหนก็ได้เล่นไหนก็ได้
อันนี้จะเป็น โยนห่วงนะ นี่โอ้ไอโยนห่วงนี่นั่น
โยนได้นะคะพวงละ20เลยครับ3 ห่วง50จะโยนเข้าหลักได้เลยมา
มาได้นะ
ไหนก็ได้นะเล่นไหนก็ได้มี
ปลาโฟมเล่นได้ครับอันนี้ปลายังไงก็ได้ให้ลูกดอกมาตกไม่ติดก็ตาม มาลาเลือกได้ทางร้านจ้า
นี่
ลูกเดียวเล่นได้ครับปลาไม่ปักโคม นี่ดูโซดูโซปลาลูกดอกให้มาตก
จะเป็นโยนเสียงลูกแก้วนะ
หนึ่งตัว ตัวใหญ่ตัวใหญ่ดอกละตัวดอกละตัว
โอ้มีหลายเกม มีหลายเกมจัดนะฮะมาดูกันได้อันนี้ไอปลาปักโฟมนะ
เกมบ้างอีกเกม ไม่ปักค่ะ
นี่มาดูกันได้
เลือก
นี่
ปลาโฟมได้ครับดอกเดียวได้
เกมมีเพียบใครอยากเล่นอะไรก็มาได้นะ
ปลาลูกดอกให้มาเอาโฟมตรงไหนก็
อันนี้ก็จะเป็น ปืนจุกน้ำปลานะตามสบายเลยครับ
20 บาท20 บาท
โอเคจัดไป ไม่ว่ากัน
ใหญ่นะเอาดีๆนะแบบนี้พี่รางวัลใหญ่ที่ปลาบนบน
นี่
นี่ดูมันดีกว่า
อันนี้
ถ้าแบบ
ปลาลูกบอล
ล่างไม่ได้
กระป๋องห้ามตก
แรง
อันนี้ก็จะเป็น ยิงปืนบีบีนะ มากันได้นะนี่ ใครอยากเล่นนะ ไอของเล่นดีมันอยู่ข้างหลัง
ลดลงก่อน
นี่ เราเดินไปเรื่อยๆนะ นี่
รอบนี้ค่ะกลางบัตรเสร็จสับเด็กๆพร้อมไหมลูกเด็กๆพร้อมไหม
อันนี้ก็จะเป็น บิงโกนะ นี่
ร้าน แกงเขียวหวานนะครับ ร้านแกงเขียวหวานช่วยลดหลอดหนึ่งครับช่วยลดหลอดหนึ่ง
นี่
ขอบคุณนะครับ
ใครอยากเล่นมาได้นะ
ร้านละหลอดสองหลอดนะครับประคองกันไปก่อนนะครับ ขอความร่วมมือนะครับวันนี้ทีมช่างไฟกำลังแก้ปัญหาให้อยู่นะครับ
อันนี้ ขายจาน
นี้ค่ะขอให้โชคดีค่ะ
แต่ตอนนี้
เดินไปเรื่อยๆนะโอ้โห
พร้อมเปิดสนามจ้า
ช่วยกันลดหลอดไฟลงอย่างละหลอดสองหลอด
เสียงนี่อย่างดัง ผมบอกเลยเสียงอย่างดัง
ช่วยกันก่อนนะครับตอนนี้ทีมงานกำลังเดินอยู่นะครับ
นี่ ของร้านของเล่นนะนี่มาดูกันได้
ช่วยกันนะครับช่วยกัน
เมเบ้เขาก็ขายนะ นี่ของเล่นอดีต
ร้านลำไยลดอีกสักหลอดได้ไหม
นี่
ร้านลำไยสดนะครับ
นะมาเดินดูกันได้
ลดอีกสักหลอดหนึ่งโอ้โห6 หลอดลด1 หลอด
จัดไป
สักหลอดหนึ่งอ่ะ
โอ้คนนี่ยังเยอะนะโอ้ยังแน่น
หลายหลายร้านก็หลายร้อยหลอดนะครับเพราะร้านค้าเยอะมากนะครับช่วยกันไปก่อนตอนนี้ทีมงานกำลังแก้ปัญหากันอยู่
นี่ เดินไปเรื่อยๆนะโอ้คนอย่างเยอะ
ไม่ถึงสักหลอดเลยเขาจะขายได้เลย
นี่ก็มีเสื้อผ้านะ ขนมก็มี เดินมาดูกันได้นะ ฟิลเหมือนงานวัดนะแต่ว่าเขาก็ขายขนม
ช่วยไปก่อนนะครับช่วยไปก่อนนะครับ
ขายเสื้อผ้า นี่ นะก็จัดไป นะครับ นี่จะเป็นรองเท้านะเขาก็ขาย
ขอบคุณนะครับขอบคุณร้านค้าที่ให้ความร่วมมือนะครับ
นี่จะเป็น
ตอนนี้เราต้องทำให้กระแสเบาที่สุดนะครับ
โรตีสายไหมนะนี่ก็ทำสดๆเลยนะ อันนี้ลูกชิ้นไม้ละ5นะ ไฟยังดับแต่ว่าเราก็ยังถ่ายต่อไป
ร้านการเล่นร้านไหนนะครับที่ไฟยังติดอยู่นะครับช่วยลดหลอดลงด้วยนะครับ
นะ นี่ เราก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะ
ร้านการเล่นนะครับ
จัดไป
ร้านไหนที่ติดนะครับ
ก็ นี่นกกระทาหันนะเขาก็ยังขายอยู่ไฟดับก็ยังขาย
ลดหลอดร้านนั้นลงสัก4-5 หลอดนะครับ
นี่
ช่วยกันนะครับช่วยกันนะครับ
น้ำลำไยก็มีนี่มากินกันได้นะไม่แพง
ขอบคุณเจ๊เหนียวนะครับขอบคุณเจ๊เหนียว
นี่ยำลูกชิ้น
ขายปลาหมึก
ก็มี
ทอดเจ้าเก่าประจำชุดนะครับที่ขอบคุณเจ๊เหนียวนะครับ
จัดไป อ๋อ ของขายเยอะนะไม่ได้น้อยนะ นี่ยำหอยแครงลวก
ร้านขายของนะครับยังเปิดบริการตามปกตินะครับ
นะ ครึ่งโล 150ลวกฟรีนี่
บางร้านไฟก็ติดแต่ก็ยังขายของอยู่นะครับใครอยากจะซื้ออะไร
ใครอยากกินนี่ก็มาตรงนี้ได้เขาก็ยังขายอยู่นะ แต่ข้างในนี่เครื่องเล่นนะ
ยังอยู่นะครับร้าน
โอ้เพียบ
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเรา
จัดไป
ขายอยู่นะครับ
ไม่ใช่ปัญหา นี่เรามาดูกันหน่อยของเครื่องเล่น บางโซนนี่มันมืดๆนะ
ร้านลำไยสดครับ ช่วยลดไฟลงสักหลอดนะครับ
อย่าว่ากัน นี่ ว่าไงจุ๊บๆนี่ นะหนูแฮมสเตอร์นะแล้วก็ หมูแคะนะ ก็มีจัดไป ถึงไฟจะดับนะแต่ว่าเราก็ยังถ่ายต่อไป ไม่ใช่ปัญหา อันต่อไปก็จะเป็น นี่กระต่ายเมื่อกี้หนูนะ นี่กระต่ายนะครับเนี่ย ไม่ให้อาหารเขาได้ที่แยกให้ออกนะมันมีโปสเตอร์ของจริงเนี่ยจัดไป อันนี้ก็ ขาดไม่ได้เลย ตักปลานะ มีตลอด นี่ ดูกันได้มีหลายบ่อนะตักปลาก็มี แต่ข้างหน้านี่บ้านผีสิงนะแต่ว่า พอไฟยังดับอยู่นะ โอเคจัดไปไม่มีปัญหา